ก็นี่เป็นบรรยากาศตลาดนัดคลองถมโนนดินแดงนะทุกคน มื้อนี้เบาๆเพิ่นขี้คร้านเฮ็ดเวียกเพิ่นให้เมียเพิ่นมาขายนี่นะเตี้ย ไป <laughs> เลาะเออฝนตกนะครับ ตกแต่อยู่คลองโป่งจนน้ำท่วมนะ แต่ว่าโนนดินแดงบ่มีฝนพอเม็ด หลังจากที่ไปจูดบั้งไฟมา เดี๋ยวพาย่างเบิ่งข้างในจักหน่อยหนึ่งก่อน นี่ก็แม่ค้าสุดสวย โจ้พารวย เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศว่ามีหยัง จะซื้อเออจะซื้อหยังกินดีดีนะ มาเบิ่ง ว่าจะหาซื้ออ่าพวกหมูพวกเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปใส่ตู้เย็นไว้ มาเบิ่งว่าหมูเนี่ยโลจักบาท นี่อ๋อนี่อันนี้ขาหมู ถุงละร้อย เอา เอาเอาเนื้อนี่ร้อยหนึ่งครับ แม่นครับ ได้หมูแล้วเดี๋ยวจะหาแกงถุงอีกสัก ถุงสักอย่างนะ เดี๋ยวเบิ่ง พูดถึงว่าคนกะหลายอยู่นะนี่คนหลายอยู่ เออ นี่ ร้านนี้ร้านน้องครีมเค้กนมสดนี่ อันนี้น้องบ่แม่นน้องครีมนี่ <laughs> ยาย หากับข้าวอีกสักอีกสักอย่างหนึ่งก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวว่าจะบินโดรนแต่ก็เบิ่งทรงแล้วบ่บ่น่าจะได้บินนะทุกคน ว่าจะบินโดรนให้เบิ่งจักหน่อย อันนี้พี่สาว นี่นี่นี่ซื้ออันนี้ไปกินนี่ อันนี้ขายยังไงครับนี่ ฮะ สองร้อยห้าสิบ โอ้อันนี้ขายยังไง <laughs> กำละห้าบาท นี่อุดหนุนได้เด้อมาอุดหนุนได้นี่นี่ครับผมอ่า ฮะ ปิดเดี๋ยวคนจำได้ น่าจะหาเบิ่งแกงถุง สักอย่าง นี่ก็ครับบรรยากาศภายในตลาดคลองถมวันอาทิตย์ของอำเภอโนนดินแดง ก็จะคึกคักเล็กน้อย ไม่ถึงกับว่าเยอะอ่ะก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวผมจะหาแนวกินอีกสักอย่างสองอย่างครับผม